สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบสไตล์นักแข่งนะครับผมเห็นนักแข่งหลายคนมากที่ใช้ปืนชาร์จคู่กันนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็ม พี แล้วก็ลูกซอง เอ็ม พี ไฟว์ ลูกซองอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นด้วยประโยชน์มันคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะรับชมคลิปฮะของเด็ดสัปดาห์นี้นะครับเพียงแค่เติม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็จะได้รับ skin คาตานะกะโหลกประกายทองนะครับมีหัวกะโหลกที่ด้ามจับด้วยนะทุกคนนะนี่สวยงามมากนะครับเป็นสีทองเลยท่านผู้ชมก็หมดเขตในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นะฮะแล้วก็ในส่วนของตู้ Lucky Royale นะครับมี แปด ทีการันตีไอเทมเป็นทีม Booyah Day นะครับไม่ว่าจะเป็นเคียวหรือว่า skin รถสปอร์ตนะครับซึ่งมันเป็นตัวแรงแล้วก็สวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชมพลาดไม่ได้นะฮะหมดเขตในวันที่
Okay.
สาม ธันวาคมนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายฮะท่านผู้ชมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับอย่าลืมมาร่วมส่งกำลังใจเชียร์ไทยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นทีม E Arena ซี จี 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 ซี ซี จี นะครับทุกคนแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะครับสายเติมสายฟรีมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผมถ้าดูพร้อมกันนะครับครบ
Okay.
ห้าหมื่น คนเนี่ยก็จะได้รับตั๋ว Diamond Royale แล้วก็ตั๋วสุ่ม skin ปืนอย่างละสองใบนะครับส่วน หนึ่งแสน คนนะครับเลือกได้หนึ่งจากสี่อย่างมี skin รถจิ๊บแล้วก็มีชุดผู้หญิงผู้ชายนะครับแล้วก็ skin ล่มนะครับผมแล้วก็สุดท้าย หนึ่งแสนห้าหมื่น คนครับได้ปืน เอ เค skin ถาวรนะตัวนี้บวกอัตราด้วยนะครับน่าสนใจมากยังไงก็มารับชมกันให้ครบนะครับแล้วก็เชียร์ทีมไทยของเราด้วยกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับทุกคนนะไปดูกันเลยปืนชาร์จคู่มันจะเป็นยังไงนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ตีหนึ่งพี่
อย่าไปหยองตีเดียว
ล่มแล้ว
เดี๋ยวพี่ลงบนก่อนละกัน
โอ้โหพี่ <laughs> อะไรขาล่มแน่เลย
เฮ้ยล็อกเก็ตคนเดียวก็ไหวแล้ว มันได้กล่องเหลืองนี่แหละประเด็นอะ
มันอยู่บ้านเหนียวฝั่งนี้
พี่พัดมาก่อนพี่พัดมาก่อน ยิงไม่ได้วะ สุนมันสวย
ดาวพี่ดาว
Okay.
เดินมัน
เพื่อนมันเพื่อนมันระวังด้วย
ไอ้ตรงบ้านบ้าน
จ่ออยู่ จ่อยวออยู่
เจ็บมากเจ็บมากตรงบ้าน
น็อก
จอยวอลเลยจอยวอลเลยจอยวอลเลย
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
หลังไอ้วอลนะ
เออ
ใช่พี่
ตรงบ้านเขียว
สวย
มันเขียววิ่งขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ใกล้พี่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 
เอซีเอซีไม่เอาใช่ไหม เอซีไม่เอาแล้วใช่ไหมครับ
มันอยู่ในบ้านพี่นี่แหละนี่แหละอยู่ใกล้เลย วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
หนี
แตกไปเม็ดเดียวพอ บอกแล้วอย่ามาลงใกล้พี่ไอ้น้องเดี๋ยวพี่จัดเอง sniper เฮ้ยไม่แตกว่ะ
มีตัวพี่ตรงไหนอ่ะ
แตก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 เลยไม่เดา
<laughs> ของแดง กระสุนแดงดอกเกลือนเลยอ่ะ
ขึ้นแดงพี่พอสมควรแล้วตอนเนี้ย
วิ่งวิ่งขึ้นเขาไปทางพี่อ่ะ
โอเค พี่เห็นละ ล่วงล่วงล่วง เฮ้ย <laughs> ใครผ่านหน้าพี่ไปวะ
<laughs> ผมจะโดดลงตรงนี้มันเบรกแตกเลยเนี่ย
อ่ะนี่สไนต้นเมา
ก็ พี่หลง
ไปดิรออะไรอ่ะ ไม่ได้หย่องอยู่แล้วมาดิครับเอ้ยเอ้ยใช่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  เต็มเลยเต็มเลยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
พี่อุ้ยกับเบรกแตกดี
ว้าวกระสุนหมด ต้นเอากระสุนสไนเปล่า
โอ้ยบ้าเอ้ย
เอาครับ
โนโนโนจุกมาจนโนจุกออกมาล้มใช่ปะ
ได้พี่ได้พี่ได้ต้อง
โอเคสวย ไม่มีคนฟาร์มแล้วโนต เว้ยนี่ไง
ที่สองร้อยสิบมีอย่างตัวหนึ่งมีเนี่ย ตัวหนึ่ง
วนโคโน่ก่อนวนโคโน่ก่อน
เขาให้เจ็บมาก ดาวดาวพี่
นะพี่
สวย ว้าว พี่ขอพี่ขอหลบพันยาก่อนพี่ขอหลบพันยาก่อนพี่วิ่งวนมั่วตัวหมดเลยเมื่อกี้เนี่ยวนโคโน่นี่
ลองเพื่อนมานะพี่
<laughs> นึกว่านักแข่งเลยเมื่อกี้เนี่ย หันยิงไม่โดนด้วย มันก็ยิงพี่ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอ้ยข้างพี่ข้างบนเนี่ย
อ๋อพี่หันละ
ล้มหนึ่งพี่ล้มหนึ่งล้มหนึ่งพี่
หัวแล้วเหรอ
สวยสวยสวยพี่พี่พี่
แต่ว่ามันอยู่ข้างบนสองตัวชุบกันอยู่พี่
พี่ซัดระเบิดพี่ซัดระเบิดพี่ซัดระเบิด
นะพี่โน้ตบนหัว
ระเบิดไปได้ระเบิดไปได้ระเบิดไปได้
ว้าว มันตั้งไอ้วอลกันน่ะเมื่อกี้เนี่ย
ดาวดาว
เจ็บหนักแล้วตัวนั้นนะเจ็บ
ล่วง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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่ขอยาก่อนพี่ขออัดยาก่อน ยาพี่ไม่มีเหรอ
เดือดเกินเดือดเกินอยู่
มันตกแล้วมันตกแล้ว
ยังไงลงมาแล้วลงมา
ไหนอะ
ว่า
แล้วลงมาแล้ว
ตรงมากเลยตรงมากเลย
ล่วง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 
เออดาวดาวดาว
ไปลงเก็บเลยโน้ตลงเก็บเลย
มีตัวใส่กันพี่มีตัวใส่กัน
เออ
ซุนเลย ลำสายซุนอยู่แล้ว
มันแทบจะเป็นปืน แทบจะเป็นปืนแรแล้วนะพี่วีเลยเนี่ย
ลงมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยเต็มเลยเต็มเลยระวังระวัง
โอ้พี่สองตัว
ต้นอย่าเข้าไป
โอ้ยไม่ผมไม่น่าเข้าเลย
ต้นอย่าเข้าไป
พี่ต้องเอาแล้วพี่ต้องเอาแล้วบอกเลย
สวยต้น เอามา
สวยพี่สวยเข้ามันพี่เอามันพี่เอามัน
เฮ้ย อืม
สวยสวยสวย
เร็วเร็วเร็วชุบชุบชุบรีบชุบรีบรีบชุบรีบชุบรีบชุบ
ชุบน้องก่อนพี่ชุบน้องก่อน <laughs>
โอ้ตกใจเลยเข้ามาเปิดคนรู้สึกหนึ่งสองตัวเลย
เราต้องปะทะทุกตี้เราอะ
แต่มันสายนักแข่งซีซั่นศูนย์อยู่แล้ว
กระสุนแดงไม่มีแล้วเหรอเนี่ย <coughs> แค่
น้องอ้อนมีเปล่าโอ้ยพี่เจอรถ
หนูเอ้ยเอ้ยด้านบนเขายิงหนู คิดเอ็นอีบนบนป้อมบนป้อม
บนป้อมเลยใช่ปะโอ้งานเข้าแล้ว
บนป้อม
เฮ้ยรถใครวะ
รถมารถมา เราต้องดันตัวป้อมก่อนเราต้องขึ้นตัวป้อมก่อน
โอเคผมคิดได้ละแค่นี้พอละผมอะ
ไปไปไปดันเลยดันเลยขึ้นเลย อุ้ยมันติด ติดไอ้วอลว่ะ
เอามันมา
มันเจ็บป่ะ
แตกไป
ไปพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีตัวพี่มีตัวหน้าผม
วงแค่นี้เลยยี่สิบคน
โอเคโอเค โน้ตมันยิงเองเหรออ๋อเพี้ยนแล้วเพี้ยนแล้ว
เปล่าพี่มันยังไม่เห็นผม
เพี้ยนแล้วเพี้ยนแล้วเพี้ยนมาแล้ว
แต่ตุ๋ยมันพี่ตุ๋ยมันตุ๋ยมัน
เฮ้ยมันมันโดนยิงร่วง พี่ยิงแตกพี่ยิงแตก
ตายเลย
อุ้ยอุ้ยสไนสไนสไนฝั่งนู้นฝั่งนู้น ขอบคุณครับ รั้วรั้วรั้วบ้านเอลรั้วบ้านเอล มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
มีตัวขี่รถพี่
ยิงรถได้ปะ
กระสุนกัน
โอ้โห
มอเตอร์ไซค์ล็อกไม่ได้เนี่ย
ที่รถมา
มาดิ ถล่มมาใส่ถล่มมาใส่สวย
เจ็บเจ็บเจ็บดาวดาวดาว
สวย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เปลี่ยนปืนผิดว่ะแม่งรถมันระเบิดใส่พี่อ่ะ ขอบคุณครับ
พี่มีคนตามหลังมาพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เปลี่ยนปืนก่อน
คนที่ผมยิงเลย
ระวังนะพี่
ทางไหนทางทางพี่ปล่อยไปโดนให้พี่ไปโดนให้
ยิงกันเองป่ะพี่มันยิงตัวอื่นยิงตัวอื่นพี่พี่ยิงตัวอื่นพี่เรา
ไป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 แจมแจมแจม
เราตุยตุยตุยพี่เราตุย
ดังกูดัง
อุ้ยไกลๆก็มีว้าว
เอาพี่เอาเลย
ใครง้างระเบิดอะ
เอาเอาด้านในก่อนเอาด้านในก่อน เอ้ยมีตัวง้างระเบิดตรงนี้มีตัวง้างระเบิดตรงนี้ เอามัน
หมดหมดพี่หมดหมด
สวยระวังระวังกระเบิดระวังกระเบิดมีตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะมันยิงพี่อยู่ยิงโดนหน่อยยิงโดนทิ้งหน่อยยิงโดนทิ้งหน่อยพี่ออกเอง
ไอ้วอลตามออก
มันน่าจะวิ่งลงล่างว่ะ ซื้อวงลงล่างแน่เลยนี่ไงนี่ไง ตามพี่มาหน่อยตามพี่มาหน่อยตรงนี้มี เสาไฟเสาไฟ
เฮ้ยเกือบ
เสาไฟปะนดเสาไฟปะ
ใช่ไม่ไม่พี่ข้างใน
แตกแตกเลยแตกเลย
ไปพี่
บนเต็นท์ข้างบนเต็นท์เต็มเลย
แต่ ที่ขวาหนู
บนเต็นท์เต็นท์เต็มเลย
พี่ดันตัวหลังเสาไฟเอง
มันเสียไปหมดแล้ว
แตกแตกแตกหลังเสาไฟแตก
เฮ้ยนี่เสาไฟหน้าหนูก็มี
โอเคโอเค
ล้มล้มล้มนะออนล้ม
สวย เฮ้ย หลังหิน
นอกวง
จอจอพี่จอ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 
พี่เข้าแล้วพี่ดันแล้วพี่ดันแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วตายตาย
สวย
เต็นท์ลงเต็นท์ลงเต็นท์พี่
ตัวเดียวน่าจะเต็นอ๋อพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เต็นท์
โอ้โหคมคม ไอ้นี่คมไอ้นี่คมตายวงไปดิแตก
ตกลงไม่ได้ วี เอส ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมตาเติ้ลเองครับกลับมาแล้วครับ สายล่า heroic โอเคครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวท่านผู้ชมลาเพียงนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย